เพื่อนๆมาจัดของส่งลูกค้ากันนะครับ ส่งเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ จากท่าเรือนะครับ เพื่อนๆจากท่าเรือสั่งเข้ามา1กรอบนะครับ ครับมาครับ ไปปาเจ ไป อ๋อหน้าสมาคมจงหัวงานแต่งงานครับ ตั้งเป็นเต็นท์ครับ <laughs> ได้ครับมาครับ เปล่าครับเป็นเต็นท์ครับเป็นเต็นท์ครับ <laughs> ครับมาครับสวัสดีครับ เกาะนดี1นะครับอำเภอท่าเรือนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ ท่าเรือเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มีท่าใหม่มาด้วยนะครับท่าใหม่สั่ง10เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สั่งมากสั่งน้อยไม่เกี่ยงนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ1กรอบติก็ขอบคุณมากๆครับ10กรอบก็ขอบคุณมากๆครับแค่เป็นลูกค้าร้านติก็ดีใจแล้วนะครับเดี๋ยวเอา ID Line มาตั้งให้ดีกว่านะครับ โอเคครับเจอแล้วครับ ID Line ครับ เพื่อนๆสามารถแอดเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาสั่งสินค้ากันนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ1ครับต่อไป10นะครับ10เลยนะฮะ อำเภอท่าใหม่นะครับ จังหวัด จันทบุรีครับ2 4 6 8 10ครับ เพื่อนๆนะครับจากท่าใหม่นะครับ ครับเพื่อนๆจากท่าใหม่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ดินเหนียวดำใช่หรือเปล่า ใช่ครับ ดินเหนียวดำเผาสุกนะครับ ดินเหนียวดำเผาสุก นี่นะครับ ดินเหนียวดำเผาสุกนะครับ รสชาติ ฝาดฝาดฝาดนะครับ ฝาดฝาดนำนะครับ เปรี้ยวๆตามนะครับ คนแก่ชอบนะครับ คนท้องนะครับ ชอบครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนๆนะครับ จากลพบุรีนะครับ โอเคครับ ต่อไปเลยนะครับ อะไรเอ่ย ถัดมากรอบเนื้อดีอีก5ครับ กรอบเนื้อดีอีก5 1 2 3 4 5ครับ วันนี้งานสบายๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆสั่งเข้ามาไม่มากครับ สั่งมากก็ชอบนะครับ สั่งไม่มากก็ชอบหมดเลยครับ แต่สั่งมากดีกว่านะครับ เหนื่อยหน่อยก็ยอมครับ ให้เพื่อนๆได้ของดีๆกันนะครับ กรอบเนื้อดีนะครับ 5 นะครับ เพื่อนๆจากจังหวัดไหนครับวันนี้ จากกรุงเทพนะครับ หลักสี่นะครับ กรุงเทพหลักสี่ครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ